สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะจอสก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะทุกคนจอสจะมาเห่อแกะกล่องอีกแล้วค่ะคืองงมากว่าทำไมต้องเห่อแกะกล่องบ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะคือจริงๆจอสอะไม่ได้ plan ว่าจะไปซื้อของชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะคะจริงๆเท้าความไปเมื่อวันก่อนนะคะคือจริงๆแล้วจอสเนี่ยตั้งใจว่าจะไปซื้อ card holder แต่ก็คือยังไม่รู้ว่าจะซื้อของแบรนด์อะไรใช่ไหมจอก็เลยชวนเพื่อนไป shopping เสร็จแล้วทีนี้บังเอิญมากเดินเข้าไปในช็อป gucci แล้วมันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่จอร์ดอะอยากได้มันนานมากเพราะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่บล็อกเกอร์ต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนแบบว่าเขาใช้กันแล้วก็แบบคือตอนนี้มันป๊อปมากมันฮอตมากแล้วก็หายากมากเลยนะคะช็อปไทยเนี่ยที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่มีลวดลายมี paint อะไรเงี้ยซึ่งจอร์ดไม่ได้ชอบเสร็จแล้วทีนี้ปรากฏว่าคือเข้าไปช็อป gucci หลายครั้งมากไม่เคยมีของเลยแล้วปรากฏว่าอยู่ๆวันนั้นไปแล้วมีของ คือจอร์ดแบบ ก็เลยไลฟ์ในหน้าแฟนเพจนะคะเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าให้คนดูเนี่ยช่วยกันโหวตแบบกด1กด2อะไรเงี้ยระหว่างซื้อหรือไม่ซื้อจริงๆมีคน เชียร์ให้ไม่ซื้อเยอะมาก แต่ว่าคือด้วยความ ที่เราอะอยากได้มันนานนึกออกปะอยากได้มันนานมากจนลืมไปแล้วว่าอยากได้แล้วพอมาเจออะ no สน no care ละตอนนี้ใครจะแบบว่าเชียร์ให้ไม่ซื้อก็คือยังไงสุดท้ายฉันก็ต้องซื้อนึกออกปะโอเคค่ะตอนนี้นะคะของก็อยู่กับจอร์จแล้วนะคะจริงๆแล้วจอร์จเนี่ยก็คือไปได้ตัวนี้มาด้วย YSL นะคะแล้วก็ อ่ะ gucci อย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้นะคะน้องๆอยู่กับจอร์จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละตัวกันนะคะ โอเคจอร์จว่าจอร์จจะเปิดตัวนี้ก่อน gucci นะคะเห็นปะคือจะบอกว่า gucci ถุงสวยมากคือถุงของเขาเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่เป็นสีขาวนะคะแต่มันจะเป็นออกแบบออกครีมนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า gucci นะคะแล้วก็มีสลับกับลายสีดำแบบนี้นะคะ ถุงใหญ่มาก นะจ๊ะแล้วก็ข้างบน ตรงนี้เห็นปะ เขาก็จะทำเป็นโบไว้นะคะเดี๋ยวจะแกะโบออก รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า จอร์จเพิ่งไปช็อปมาเมื่อวานเอาตรงๆนะคะแล้วก็ <laughs> คือยังไม่ได้เปิดใช้ยังไม่ได้เปิดดูวันนี้ก็คือจะเป็นการเปิดพร้อมกันครั้งแรกให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะคะโอเค ออกมาแล้วนะจ๊ะ ทิ้งถุงลงไปก่อน และนี่ก็คือกล่องของนางนะจ๊ะกล่องใหญ่มากดูดิเนี่ยเทียบกับขนาดตัวของจอร์จเรารู้สึกว่าแบบใหญ่แล้วก็แบบค่อนข้างหนักเลยอะค่ะ วิธีเปิดนะคะตัวกล่องก็คือเปิดตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่ จะเป็นแม่เหล็กเบาๆแบบแกล้งๆนะคะเปิดออกมาชึบ ตรงนี้นะคะ เฮ้ยสวยมากกระดาษห่อตรงนี้นะคะจออยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆอุ๊ยร่วง เห็นปะ ขอให้กล้องโฟกัสนะคะ มันจะเป็นกระดาษสีขาวแล้วก็เป็นลาย gucci ซึ่งมันเป็นลาย original ของ gucci เลยนะคะจอยรู้สึกว่าแบบชอบมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกใบเสร็จนะคะ แล้วก็มี การ์ดของพนักงานในช็อปมาให้ด้วย เพราะว่าพี่เขาบอกว่ายังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อยากเห็นปะ คือจอยอยากให้ทุกคนเห็นด้วยกันว่าแบบเปิดออกมาแล้วมันเป็นยังไง ตรงนี้นะจ๊ะ คือนางตอนนี้นางอยู่ในถุงผ้า ถุงผ้า gucci จะบอกว่าเป็นถุงผ้าที่สวยมาก จอร์ดดูรีวิวของบล็อกเกอร์ต่างประเทศหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีบล็อกเกอร์ไทยคนหนึ่งที่มาทำแกะกล่องก็คือน้องอาชินั่นเองนะคะ นางก็มีใบนี้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะเป็นสีแดง อ่ะ โอเค ตอนนี้เอาถุงออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตวางกล่องลงก่อน ถุงผ้าดูสิ สวยหรูดูแพงมาก คือจอร์จเป็นคนที่ชอบถุงผ้า เพราะว่าถุงผ้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือว่าเวลาที่เราเก็บกระเป๋าเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ในถุงผ้า เพราะฉะนั้นถุงผ้าเนี่ยจะต้องแบบสำคัญระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จอร์จจะบอกว่าถุงผ้าของ gucci เนี่ยเป็นผ้าแบบ ไม่แน่ใจผ้าซาตินหรือเปล่า แต่เขาจะมีความแบบแวววาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า gucci สวยมากเลยอะ อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไง รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน คือจอ อยากได้มานานแล้วอะอย่างที่บอก นี่นะคะ อันนี้คือสภาพของนาง ทาดา คือตอนนี้นางถูกห่อมาอย่างดีเลย จะบอกว่าพนักงานช็อป gucci เนี่ยน่ารักมาก คือพี่เขาแบบแนะนำทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบริการคือแบบดีมาก จอแนะนำให้ไปเลยนะคะ อันนี้จอช็อปที่ช็อปเอ็มโพเรียมนะคะ โอเค เดี๋ยวจอจะขออนุญาตแกะอันนี้ออกก่อนนะจ๊ะ แกะแล้วค่ะทุกคน ชาดา เป็นยังไงบ้าง สวยไหม ต้องค่อยๆนะคะ เพราะเดี๋ยวนางจะเป็นรอย ตอนนี้ทุกคนก็เห็นกันแล้วนะคะ และนี่คือกระเป๋า Gucci Dionysus นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ small เขาเรียกว่า small แต่จริงๆเราจะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรียกว่าขนาดกลางหรือว่า medium อะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ แต่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกัน ก็คือเขาจะเรียกว่า mini small คือตัวนี้นะคะ อีกอันนึงก็จะเป็น medium แล้วก็สีที่จอเลือกมานะคะ เห็นป่ะทุกคนจะเห็นว่าเป็นสีเบจนะคะ ตรงนี้ สีสวยมากๆเลย คือจะบอกว่าเขาจะมีหลายสี จะมีแดง ดำ เขียว ฟ้า เหลือง อะไรเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ ของเขาจะไม่ใช่หนัง แต่ว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าผ้าแคนวาสนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ หนังกลับนะคะ เห็นปะ อันนี้จะเป็นสายนะคะ สายหอก็จะเป็นโซ่แบบ โซ่สีเงินจริงๆจอรู้สึกว่าจอชอบโซ่สีทองมากกว่าแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีแค่สีเดียวนะคะ ก็โอเคนะใส่สวยดีแล้วก็เรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะคะคือจอจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกๆจอก็เข้าใจว่าแบบมันเป็นหัวงูแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่งูมันเป็นหัวเสือนะคะเนื่องจากว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Dionysus Dionysus เนี่ยก็จะเป็นชื่อของเทพกรีกนะคะแล้วก็เขาจะมีเสือเนี่ยเป็นยานพาหนะส่วนตัวของเขานะคะแล้วก็จริงๆจะบอกว่ามีคนเรียกกระเป๋าใบนี้ว่ารุ่นอะไรนะไดโนเสาร์ จอนงงมากมันไม่ใช่ไดโนเสาร์คือมันคือไดโอนิซุสไดโนเสาร์อ่ะมันคือไดโนเสาร์ถูกปะแต่ว่าไดโอนิซุสเนี่ยมันคือเทพกรีกต้องแยกนะคะโอเคปะ วิธีเปิดนะคะกระเป๋าใบนี้คือเขาจะมีตรงนี้ก็คือกดปุ่มลงไปชึบแล้วมันก็จะเด้งออกมาทำให้เราสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ข้างในเนี่ยเขาใส่ทิชชู่แบบนี้ไว้ซึ่งจอจะบอกว่าทิชชู่ตัวนี้นะคะควรจะเก็บไว้เพราะว่าทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้กระเป๋าเนี่ย เวลาเราเก็บกระเป๋าค่ะก็คือยัดทิชชู่ตรงนี้ลงไปเพื่อที่ว่าจะไม่ทำให้กระเป๋าเขาเสียทรงนั่นเองนะคะแต่จริงๆจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นทรงอยู่แล้วคือมันจะค่อนข้างแข็งนะคะอาจจะเสียทรงยากหน่อยแต่ก็ใส่ทิชชู่ไว้เพื่อความสบายใจของเรานะคะโอเคลองเปิดมาดูข้างในนะคะชึบจริงๆช่องตรงนี้ค่ะเขาจะมีช่องตรงนี้ด้วยเห็นปะ ก็คือสามารถใส่ของได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่2ช่องข้างในนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องซิปรวมแล้วก็คือข้างในตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ช่องนั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีป้ายเขียนว่า Gucci Made in Italy นั่นเองนะคะแล้วก็ข้างในซิปเนี่ยก็จะมีพวก care card นะคะคิดว่าน่าจะเป็น care card แหละแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนังนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมคือจอยมีความรู้สึกว่าแบบ จอยชอบมากด้วยความที่ว่ากระเป๋าเนี่ยนางเป็นสีเบจไง แล้วสีเนี้ยมันสามารถเข้าได้กับเสื้อผ้าหลายชุดมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบชุดขาวแบบนี้นะคะชุดดำใส่กับยีนใส่กับชุดแบบสีเบจสีเทาอะไรเงี้ยคือแบบได้หมดเลยจอยคิดว่ากระเป๋าใบนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจอยน่าจะแบบว่าได้ใช้บ่อยขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ everyday bag ไปเลยนะคะเพราะว่ามันก็สามารถจุของจุอะไรได้เยอะอยู่สำหรับวิธีการใช้กระเป๋าใบนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าเขามีสายแบบนี้นะคะก็จริงๆมันจะไม่เหมาะสำหรับการ cross body นะเพราะว่ามันจะค่อนข้างสั้นเวลา cross มาแล้วเนี่ยอาจจะดูตลกแล้วก็เขินๆนิดนึงนะคะเขาจะเน้นเป็นการสะพายไหล่ไม่ว่าจะเป็นสะพาย1สายหรือว่าจะสะพายเป็น2สายก็ได้เช่นกันค่ะ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นไงบ้าง สวยปะ โอ้ยขอกอดหน่อย คือจอนมีความรู้สึกว่าแบบจอนเห่อมากกระเป๋าใบนี้เพราะว่าจริงๆเราจะบอกว่าจอร์ดอะตั้งใจไว้ก็คือจะไม่ซื้อกระเป๋าแล้ว คือจอร์ดอะตอนนี้คือจอร์ดพยายามแบบแยกอีกบัญชีหนึ่งเลย เพื่อที่ว่าแบบเอาไว้เก็บเงินค่อยๆออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอาไป shopping หรือเอาไปซื้อกระเป๋าเวลาที่แบบว่าเราเก็บได้เงินจำนวนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าใบนี้คือจอร์ดแบบจอร์ดทนไม่ได้จริงๆ เพราะว่า มันด้วยความที่ว่ามันหายากด้วยแล้วก็ช็อปไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีของเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะจอร์ดก็เลยแบบโอเคซื้อเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องใช้เงินเก็บในบัญชีเขาเรียกว่าเงินออมอ่ะ ของตัวเองอ่ะออกมาซื้อก่อนนะคะ ใบนี้นะคะช็อปไทยเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 82,900 บาท โอเค จบจากกระเป๋ากุชชี่นะคะ เรามาดูกันที่ตัวนี้กันบ้างนะคะ แซงโรลอง เดี๋ยวจะเปิดให้กับทุกคนได้ดูกัน ข้างในนะคะก็จะมีสิ่งนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จ คิดว่าน่าจะใช่นะ ก็จะเป็นใบเสร็จของแซงโรลองนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปช็อปที่ Emporium หรือว่า Emportier นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ช็อปเนี่ยเราจะได้ gift voucher อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแทนเงินสดเป็นส่วนลดเลยนะคะ ก็คือจะซื้อแซงโรลองก็จะได้ส่วนลดเพิ่มมาอีก 400 บาท เดี๋ยวก็คือเอาไปใช้ซื้ออะไรก็ได้ในช็อปนะคะ แต่จริงๆจะบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาซื้อแซงโรลองอ่ะจอตัดสินใจไปซื้อกระเป๋ากุชชี่ก่อนเนื่องจากว่าพนักงานที่ช็อปแซงโรลองเขาบอกว่าให้ไปซื้อกุชชี่ก่อน เพราะว่าจะได้บัตรส่วนลด พอซื้อกระเป๋ากุชชี่ปุ๊บเนี่ยได้ voucher ส่วนลดมาทั้งหมด 3,000 บาท แล้วก็มาซื้อตัวนี้ตัวที่เป็น card holder นะคะ ก็เลยสามารถใช้ voucher 3,000 นั่นน่ะลดตัวนี้จากราคา 14,000 เหลืออยู่ 7,400 บาท ซึ่งจอมีความรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า card holder เนี่ยจอเคยเช็คราคาที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เราได้ในราคา 7,000 เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่คุ้ม นะจ๊ะ ก็จะเปิดให้กับทุกคนได้ดูกัน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีอันนี้เป็น care card นะคะ แล้วก็มีกันชื้น เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เก็บไว้ข้างในเพื่อไม่ให้มันขึ้นราขึ้นอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะถุงของเขานะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยเป็นถุงผ้าสีดำแล้วก็เขียนว่าแซงโลรองนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบเนี่ยมี texture สีขาวนะคะ โอเค พร้อมหรือยัง อยากเห็นน้องหรือยังจะบอกว่านางสวยมาก stunning มากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจะเปิดให้กับทุกคนได้ดูกัน ชาดา มือสั่นหิวข้าว <laughs> สวยไหมนี่นะคะอันนี้ก็คือ Saint Laurent Card Holder นั่นเองนะคะนางมาใน สีดำนะคะแล้วก็เป็นอะไหล่สีทอง สวยมากเลยอะสวยมากคือจริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่เห็นว่าจอนมี wallet on chain ที่เป็นดำแต่เป็นอะไหล่เงินแล้วใช่ไหมจอนก็เลยรู้สึกว่าจอนอยากได้ดำทองแล้วมาเจอตัวนี้ที่ช็อปคือแบบโอเคหยุดทุกอย่างยังไงจะต้องได้ตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อแค่ตัวนี้แต่ก็ได้กระเป๋ากุชชี่ด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่าแซงโลลองใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตรงนี้2ช่องนะคะสำหรับเสียบบัตรแล้วก็ข้างหลังอีก2ช่องสำหรับเสียบบัตรแล้วก็จะมีช่องใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวนี้ถามว่าทำไมจอถึงอยากได้ card holder จริงๆแล้วเนี่ยคือจอเป็นคนที่มีกระเป๋าใบเล็กเยอะเดี๋ยวจอจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าเฟอร์ล่านะคะซึ่งเฟอร์ล่าเนี่ยพอมันเป็นใบเล็กแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้จอก็เลยคิดว่าจอควรจะมีอะไรที่แบบเล็กๆแบบนี้เพื่อที่ว่าเวลาแบบออกไปข้างนอกก็คือเราสามารถใส่บัตร ATM บัตรเดบิตเครดิตอะไรได้นะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยคือมันสามารถใส่เงินได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะจะลองเปิดให้ดูนะคะคือด้วยความที่ว่าเนื้อที่มันน้อยอันนี้คือจอร์จแบบมีของอยู่ข้างในนะคะเวลาเราไปไหนเราก็แค่ชึบเสียบลงไปแค่นี้นะคะแล้วก็ปิดกระเป๋าได้เห็นปะจอร์จรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายดีก็เลยคิดว่าควรจะมีใบนี้ไว้นั่นเองนะจ๊ะสวยมากคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยนะคะเพราะว่าจอร์จเป็นคนที่มีกระเป๋าใบเล็กเยอะแล้วก็เป็นคนชอบแบบไม่ชอบสะพายกระเป๋าใบใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ ก็โอเควันนี้นะคะก็ จบแล้วสำหรับการเห่อแกะกล่องในวันนี้นะคะก็ล้มละลายกลายเป็นคนแบบล้มละลายโดยที่แบบไม่รู้ตัวแล้วก็เสียสตินะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ชอบในเรื่องของการ shopping หรือว่าแฟชั่นอันนี้ก็ข้ามวิดีโอนี้ไปแล้วกันเนาะอย่ามาว่ากันเลยเพราะว่าคือแบบมันเป็นความชอบของเราอะคือจอจะบอกว่าหลังจากที่จอได้ shopping มานะจอแบบมีความสุขมากมันเหมือนกับว่าแบบมันเป็นความฝันของเราที่แบบอยู่ๆมันก็เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีผัวไม่มีผู้ชายอยู่ได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ shopping เนี่ยต้องตายแน่ๆเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะฝาก subscribe YouTube Channel ของจอร์จด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมจอร์จเนี่ยมี แฟนเพจนะคะใน Facebook Jossy Berry Makeup Artist นะคะในนั้นก็จะมีไลฟ์สไตล์แต่งหน้า shopping อะไร blah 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 ก็ว่าไปนะคะเยอะแยะมากมายแล้วก็ Instagram Baby Jossy นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย